สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำลูกชิ้นหมูปนเนื้อค่ะ เนื้อนุ่มๆไม่แข็งเหมือนเนื้อล้วนค่ะ ส่วนผสมก็มีเนื้อกับหมูบดผสมกัน 1.5 กิโล น้ำแข็ง 1 ถ้วย แป้งมัน 6 ช้อนโต๊ะ แป้งสาลี 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ เกลือ 3 ช้อนชา พริกไทย 1 ช้อนชาครึ่ง ผงฟู 3 ช้อนชา ชูรสครึ่งช้อนชา และกระเทียม 2 กลีบใหญ่ๆค่ะ เราจะเอาเนื้อมาปั่นในเครื่องเล็กก่อนค่ะ เพราะตอนซื้อมาเนื้อจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ เสร็จแล้วเอาไปปั่นต่อในเครื่องใหญ่ค่ะ ทยอยใส่น้ำแข็งลงไปจนหมดค่ะ ส่วนผสมอื่นๆใส่ตามลงไปเลยจ้า เมื่อใส่ส่วนผสมครบหมดทุกอย่างแล้วปั่นต่ออีก 15 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนำไปแช่แข็ง 40 นาทีค่ะ ความเนียนของเนื้อก็จะประมาณนี้ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วหรี่ไฟลงให้น้ำนิ่งก่อนค่ะ บีบลูกชิ้นใส่ลงไปในน้ำร้อนเลยค่ะ ใส่ถุงมือในการบีบประหยัดแรงได้เยอะค่ะ เมื่อบีบลูกชิ้นใส่ลงมาหมดแล้วก็เร่งไฟให้เดือดอีกครั้งค่ะ ต้ม 15 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนำออกมาช็อกในน้ำเย็น 5 นาทีค่ะ หน้าตาของลูกชิ้นที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ทำทีละเยอะหน่อยแล้วแพ็คแช่แข็งไว้กินได้นานเลยค่ะ ลูกชิ้นที่ได้เราจะนำมานึ่ง ทอดหรือย่างก็อร่อยทั้งนั้นค่ะ ราดด้วยน้ำจิ้มลูกชิ้นที่ทำเองยิ่งอร่อยเลยจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ